บ้านสวนอี๊ด ดวงใจอุ้มท้องเก้าเดือนผิดใจเพื่อนสนิทดารา ห้าสิบ ปีอยู่กินเหมือนครอบครัวแต่กลับผิดใจ บ้านสวนอี๊ด ดวงใจอุ้มท้องเก้าเดือนต้องยกคืนให้ไม่ยอมให้เรียกแม่สำหรับแม่อี๊ด ดวงใจและแม่โยทัศนวันที่ล่าสุดควงคู่กันมาเปิดใจ หลังอดีตเคยถูกเมาส์อย่างหนักว่าเป็นคู่เลสเบี้ยนคู่แรกของวงการไทย พร้อมเปิดใจเคลียร์เคยทะเลาะกันถึงขั้นไม่คุยกัน สนิทกันมา ห้าสิบ ปีแต่นิสัยไม่เหมือนกันเลย แม่อี๊ดแม่ก็จะเป็นคนสันโดษสาวๆจะพูดน้อย หลังกล้องก็จะไม่ค่อยพูดกับใคร แม่โย เขาเป็นคนพูดเบาพูดช้าเสียงเบา ไม่พูดคำหยาบ เวลาเราสอนให้เขาเวลาโมโหให้ด่าไปสิ แต่กว่าเขาจะพูดออกมาได้คนนั้นเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สิ่งหนึ่งที่แม่โยทนแม่อีทไม่ได้คือเรื่องความสะอาด แม่โย คือคนเราร่างกายก็จะมีแบคทีเรียคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังหรือฟัน คนนี้เขาฟันผุไม่ใช่เกิดจากความสกปรกนะ แต่คนนี้เขาแปรงฟันมากเกินไป แปรงฟันจนฟันผุ อาบน้ำมากเกินไปตัวก็เป็นผื่น เขาก็ให้เหตุผลว่าที่อาบบ่อยเพราะฝุ่นมันเยอะ แม่อีทมีอะไรของแม่โยที่เราไม่ชอบ แม่อีทเยอะเลยค่ะ มากมายที่สุดคือนางสามารถลืมน้องขวัญได้ที่เป็นลูกรัก ลืมไปรับลูกที่โรงเรียน จนทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว เห็นรถแม่อยู่ไกลเลยไปเคาะเรียกสรุปเขาหลับในรถ แล้วเขาไม่เคยจำอะไรเกี่ยวกับลูกเขาได้ คุณหมอถามอะไรเกี่ยวกับลูกก็จำไม่ได้ คือสนิทกันมากแต่จำไม่ได้ สนิทกันขนาดนี้มีเรื่องทะเลาะไหม แม่อีทก็มีเรื่องที่ไม่ถูกใจแต่ไม่ถึงกับทะเลาะ คือเรื่องที่ไปทานข้าว ขับรถไปก็จะต้องจอดตรงร้านอาหารตรงประตู แล้วจะไม่จอดรถชั้นครึ่ง คือเขาจะเป็นคนยึดติดจะไม่เดินไกล และเวลากินข้าวก็จะต้องกินตรงเวลาเป๊ะตอนเที่ยง แม่โย เรากลัวเป็นโรคกระเพาะ เวลาเที่ยงก็ต้องกิน หิวหิวต้องกินเลย ตอนเย็นก็ต้องกินหกโมงเป๊ะ เห็นแบบนี้คือก็เคยทะเลาะกันครั้งใหญ่เลย แม่อีทมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ลิ้นกับฟันก็มีบ้าง เป็นสัจธรรมของชีวิต เรื่องของเราเหมือนแค่ทายาหม่องก็หาย แม่โย คือมีคนมาบอกเขาให้เข้าใจผิด แล้วเขาก็เปลี่ยนไป คือไม่รู้ว่าเขาไปฟังอะไรมายังไง เขาก็ไม่ถาม นานไหมกว่าจะเคลียร์กัน แม่อีทก็ไม่นานนะ เพราะเราสองคนจริตตรงกัน ไม่เก็บอะไรเล็กๆน้อยๆมาเก็บไว้ อะไรข้ามได้ก็ข้าม แม่จะยึดสายกลาง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบคบกันมา ห้าสิบ ปีก็ต้องมองข้ามกันไปบ้าง ที่ผ่านมาแม่ก็มีบุตรสาวด้วย เราเคยทำอุ้มบุญให้อดีตคู่สะใภ้ เพราะร่างกายเขาไม่แข็งแรง พ่อเขาเป็นพี่ชายของสามีค่ะ นามสกุลเดียวกันเลยทำได้ โดยเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว คุณอุ๊เป็นคนหนึ่งที่ใช้วิธีอุ้มบุญเพื่อให้มีพระเพื่อนชุติมนต์ ถึงแม้ไม่ได้คลอดบุตรด้วยตัวเอง แต่คุณอุ๊ก็รักบุตรพระเพื่อนมาก และเมื่อแม่อีทถูกถามว่าทำใจได้ไหมเมื่อวันหนึ่งต้องเอาบุตรที่อุ้มท้องมาเก้าเดือนให้คนอื่น โดยแม่อีทบอกว่าแม่อีททำใจตั้งแต่แรกแล้ว เพราะของสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา เขาเพียงแค่มาฝากแม่ฟูมฟัก